ชุมชนธรรมคุณร่วมใจพัฒนาผาสุกนะฮะเทศบาลเมืองท่าบ่อร่วมกันกวาดขยะนะฮะทำความสะอาดที่อยู่อาศัยนะเพื่อให้ชุมชนมีความสะอาดเป็นเมืองน่าอยู่ตามนโยบายห้ารักนะครับพร้อมตั้งจุดตรวจรณรงค์เมาไม่ขับด้วยครับ นางจลาพรหมวงศานะฮะประธานชุมชนธรรมคุณร่วมใจพัฒนาผาสุกเขตเทศบาลเมืองท่าบ่อจังหวัดหนองคายพร้อมด้วยคณะกรรมการชุมชนและก็ประชาชนในพื้นที่นะฮะได้ร่วมกันทำความสะอาดไปตามตรอกซอยต่างๆภายในชุมชนทั้งกวาดขยะริมถนนนะฮะเก็บขยะทาสีรั้วบ้าน กระถางต้นไม้นะครับแล้วก็ซ่อมแซมจุดตรวจประจำชุมชนนะเพื่อสนองนโยบายห้ารักของนายวิรัต ลิ้มสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับคือด้านรักสะอาดรักสิ่งแวดล้อมนะครับรักสุขภาพรักวินัยและรักสามัคคีครับ นางจลาพรหมวงศาประธานชุมชนธรรมคุณร่วมใจพัฒนาผาสุกกล่าวว่าชาวชุมชนธรรมคุณร่วมใจพัฒนาผาสุกเนี่ยนะฮะจะเสียสละเวลาส่วนตัวทั้งจากการทำงานและเวลาทำมาหากินนะฮะออกมาช่วยกันทำความสะอาดในแต่ละพื้นที่ของชุมชนไม่ให้มีขยะอยู่ตามริมถนน ริมทางต่างๆด้วยในทุกๆสองเดือนนะครับต่อหนึ่งครั้งสนองนโยบายห้ารักของผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายด้วยครับ ซึ่งจากการร่วมใจกันของประชาชนในชุมชนนะฮะที่ช่วยกันทำความสะอาดทั่วชุมชนยังสร้างความรักความสามัคคีให้แก่พี่น้องประชาชนในชุมชนอีกด้วยนะครับและยังจัดตั้งจุดตรวจภายในชุมชนนะครับเพื่อรณรงค์เรื่องเมาไม่ขับให้แก่ประชาชนในชุมชนได้อยู่กันอย่างผาสุกนะครับโดยจะตั้งจุดในทุกๆสามวันต่อสัปดาห์ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสี่ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ